สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพิ่งจะพาทุกคนมาทำความรู้จักมะม่วงอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ที่สวนของเรามีนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันนะคะ นี่เลย แทนแทน อันนี้คือมะม่วง แดงจักรพรรดินะคะ แดงจักรพรรดิเป็นมะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันที่ถูกผสมพันธุ์ระหว่างมะม่วงจินหงนะคะ กับมะม่วง เอ่อ ไอ้หวนนะคะ หรือแดงจักรพรรดิก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายู่หวนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง อ่า แต่มะม่วงสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ไต้หวันนะคะ จะมีความ โดดเด่นในเรื่องของสี นะคะ ก็คือ อ่า ที่เราเห็นในเมืองไทยตอนนี้จะเห็นมะม่วงสีม่วงเยอะมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ตอนที่มะม่วงแดงจักรพรรดิ มะม่วงสายพันธุ์นี้นะคะ ตอนที่เขายังไม่สุก เขาจะมีผิวสีม่วงนะคะทุกคน พอ พอเขาสุกแล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ สวยดูน่ารับประทานเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ มะม่วง มะม่วงพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงที่ ที่เป็นมะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันที่เป็นผิวสีม่วงเนี่ยค่ะทุกคน ตอนที่เขายังดิบอยู่เขาจะเป็นสีม่วงเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะมีกลิ่น กลิ่นขี้ใต้อะค่ะทุกคน ดังนั้นเวลาเราปอก ควรจะปอกให้ลึกๆนิดนึงเพื่อให้กลิ่นขี้ใต้มันหายไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เพิ่งจะทำกัน นี่ อ่ะ เช่นนั้น อ่า เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันเลยดีกว่านะคะ หวานนะคะทุกคนค่อนข้างหวาน อืม เหมือนไอศกรีมเลยไหม หวานฉ่ำเนื้อแน่น อืม ยัมมี่มากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน เป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ที่สวนดีมง D Mango Farm เรามีนะคะ ค่ะ เป็นมะม่วง ที่ถือว่า อยากให้ทุกคนเปิดใจลองรับประทานดูนะคะ อร่อยไม่แพ้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเราเลยนะคะ แต่ว่า สำหรับใครนะคะที่อยากจะปลูกมะม่วงนะคะ ก่อนอื่นเพิ่งอยากให้ทุกคน เอ่อ ศึกษาดิน ศึกษาสภาพอากาศที่เราอยู่ณตรงนั้นก่อนนะคะว่าเหมาะกับการปลูกมะม่วงไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจทำปลูกอะไรก็ตามนะคะ ให้ดูช่องทางในการขายก่อนนะคะทุกคน ค่ะสำหรับใครที่สนใจการทำมะม่วง หรือสนใจสั่งซื้อต้นพันธุ์นะคะ ก็ติดต่อผึ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะให้เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ที่ <coughs> ที่คอมเมนต์ของคลิปนะคะ แล้วก็ โอเค สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ